แอฟ ทักษอรโดนแซวคบเด็ก ผิดคาดคำตอบ ทำปุ้ยอาตุ้ยตุ๋ยกรี๊ดลั่นสตูดิโอ แอฟ ทักษอรโดนแซวคบเด็ก ผิดคาดคำตอบ งานนี้ทำเอา ปุ้ย พิมลวรรณ อาตุ้ยตุ๋ยกรี๊ดลั่นสตูดิโอกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าโดนจับตามองเป็นพิเศษเรื่องความรักในช่วงนี้สำหรับคุณแอฟ ทักษอรที่มีหนุ่มๆเข้ามาแวะเวียนอยู่รอบตัว และโดนจับเป็นประเด็นกับสามหนุ่มทิมพิธา ณกุลชานนท์และตีธนพลอยู่เป็นประจำ ซึ่งหลายๆคนก็ต่างลุ้นว่าตัวจริงของแอฟ ทักษอรจะใช่สามหนุ่มหรือไม่ ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรโดนแซวกลางรายการ โดยปุ้ยพิมลวรรณได้แซวว่าชุดนี้ต้องมีแฟนเด็กถึงจะใส่สวย ซึ่งทางด้านแอฟ ทักษอรเลยได้ตอบว่ามีหน้าวันนี้ใส่แล้วไม่ค่อยสวย ต้องขอโทษคอสตูมด้วยนะคะ ซึ่งก็ทำเอาทั้งปุ้ยพิมลวรรณและอาตุ้ยตุ๋ยกรี๊ดลั่นสตูดิโอ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาตีความไปต่างๆนานา ตอบแบบนี้ก็พ่อฉันแล้วล่ะ อุ๊ย ตอบแบบนี้ไม่ใช่เด็กแล้ว พ่อแน่นอน กรี๊ด แปลว่าแฟนแม่ไม่เด็ก พ่อส้มมีพิรุธนะคะ พ่อส้ม แม่มีพิรุธแหละ แม่มีพิรุธแหละ